หลายคนที่เจอไฟเตาขนมครกอ่อนหรือจุดไม่ติดนะครับ ปัญหาเกิดจาก ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ตัวปิดนี่นะครับ ตัวปิดเปิดหรือว่าตัวปล่อยลมเข้าลมออกนะครับ อ่ะดูนะครับนี่คือไฟที่เราใช้ปกตินะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะปิดเห็นไหมครับ ปิดนี้นะ ปิดลมเห็นไหมครับ ปิดสนิทเลยไหมครับ พอปิดสนิทปุ๊บไฟเตาขนมครกก็จะอ่อนเห็นไหมครับ อ่อนเลยเห็นไหมครับ เพราะว่าเกิดจาก นี่นะครับ ตัวนี้อาจจะปิดอยู่นะครับ โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับว่าปิดตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ อาจจะบอก ยกไปยกมาหรือเคลื่อนย้ายบ่อยนะครับ มันเลยจะเลื่อนปิดเองได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ พอปิดปุ๊บไฟเตาขนมครกก็จะอ่อนนะ เห็นไหมครับ คือปิดลมไม่ได้เข้าเห็นไหมครับ ไม่มีลมเข้าเลย เพราะฉะนั้นนะครับเราจะเปิดครับ เปิดเข้าเห็นไหมครับ นี่ครับ เปิดพักหนึ่งครับ เดี๋ยวก็กลับปกติ ครับ ครับ เปิดไป เข้าปกติแล้ว นี่ครับนี่คือครับว่า เตาขนมเราออกหรือว่าจุดไม่ติดนะครับ เป็นเพราะว่าลมไม่ได้ครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ